Good morning ทำไมผมคึกอยู่คนเดียวอะครับเนี่ย วันนี้เราเนี่ยจะไปที่ที่ต้องบอกเลยว่าว้าว
Not museum.
เฮ้ย วันนี้เราจะไป Cars Museum ที่ผมอยากไปมานานแล้ว แล้วบังเอิญทุกคนเราเพิ่งมารู้ว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยเจนนี่ Blackpink เขาถ่ายมิวสิกวิดีโอล่าสุด ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ Mantra เราจะไปดูว่าเขาถ่ายกันตรงไหนบ้าง เราจะไปตามรอยพี่เจนนี่เขานะคะ ไหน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 เต้นไง
มิก้าลูก เอาแจ็คเก็ตอะไรไปหน่อยไหม
หนาวนะมิก้าวันนี้หนาวแน่ อ้าววันนี้มีย่ากับพี่เกี้ยวเอาไหนมาดูหน่อยสิ โอ้โห เอ้ยแล้วนี่คุณสองคนก็เหมือนกันเลยอะ
This thing and mommy have it.
This กางเกง
ได้ศัพท์ผสมนะ
ใช่แน่นอน
ภาษาไทยสำเนียงฝรั่ง
Mommy I have this กางเกง
กางเกงไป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 ครับ ขอไปแวะกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับผม
เมื่อกี้นี้เกือบเรียกรถแล้วทั้งที่อยู่ตรงข้างหน้านี้เลยอ่ะ
โน่นปื๊ด
มิก้าเห็นไหมสีแดง
นั่นฮะ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะทุกคน
พี่เกี้ยวเนี่ยตื่นเต้นกว่าว่าค่าเข้าเนี่ยคนละเท่าไหร่ก่อน
น่าจะประมาณ 60 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
กับการเดินไปดูรถ60เหรียญ
พี่เกี้ยว โอ้โห underestimate ได้ไง
ครับ
เขาอะทำกันน่ะใช้เวลานาน
ลงตังค์เยอะนะรถแต่ละคันกว่าจะได้ขนาดนี้60 เหรียญนี่ถือว่าโอเคมากนะ
นี่เขามาถ่ายตรงไหนเนี่ยพี่เกี้ยวแต่ลายมันเหมือนลายพื้นเขาเลยนะ เนี่ยถ่ายตรงนี้เลยนี่ถ่ายตรงนี้แน่นอนเนี่ย
อ่า เนี่ย
ตรงนี้เลยแน่นอน
ไหนใช่เหรอ
ใช่เหรอ ถ้าจากที่กี้ดูกี้คิดว่าตรงไปมุมนู้น
โอเครอดู
เหรอ
เหมือนจะไหม
ผมว่าใช่ แล้วก็เสานี่ไง เสานี่ไง
เออใช่นี่ไงแล้วก็สองรู
ไหน
สองรูนี่ไง
ใช่
สองรู
นี่ใช่เลย
สองรูน่ะ
สองรูสองรู
เนี่ยใช่แน่นอนเขามีไฮเดรนสีเหลืองนี่ไงไฮเดรนสีเหลือง
ไหนอะฮะอ๋อนี่
นั่น
อันนี้เลย นี่นะฮะนี่เลยนะฮะอยู่ใน MV เจนนี่นะครับประมูลครับประมูล
เขาก็ไม่ได้เอาออกด้วยเนี่ย
อะไรอะรั้วนี้
นี่ไงล้วงอยู่เลย
อ่าแต่เขาเอารถตำรวจ
อ๋อแล้วเอารถมา
มาบัง
แล้วก็ทำลายนี่ยูว่าทำลายสติกเกอร์ป่ะ
ทำ
บนพื้นนี่จริงๆไม่มีลายนะครับ
แต่ที่จริงอะเห็นไหมว่ามันแอบมีนิด
เฮ้ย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 มันมีเงาอยู่
อุ้ยเออว่าเออว่า
ใช่ใช่
เออว่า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 
เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
ไหนทำท่าหน่อยมา
ได้ไหมคะ
นี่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  ทุกคนที่อยู่ข้างหลังผมเขาต้องคิดว่าพี่เป็นติ่ง blackpink แน่นอน
เพราะว่า black กับ pink ไง
เออ blackpink พอดี ชุด blackpink พอดี ไปเข้าไปข้างใน
ย่ารอไม่ไหว มิก้าครับ ในเนี้ยมีรถลุงการ์ตูนอยู่ด้วยนะ Yeah เขาขอยืมลุงการ์ตูนครับ สวยมากนะ
ฉันว่าเขาถ่ายที่นี่เห็นไหม
มีรูฟ
เออ
เฮ้ย โอ้โห คันแรก นะ <chuckles> โอ้โห จริง โอ้ย ตายแล้ว F1 ก็มี
วันหนึ่งรถผมอ่ะก็จะต้องใช้กระจกมองได้ แบบนี้
อื้อหือ
หนูชอบสีม่วง
สีม่วงคืออะไรฮะ
สีโปรดหนู
โอเค เฮ้ย นี่ไงรถมิสเตอร์การ์ตูนฮะ คนนี้คือแบบว่าคลั่งกรีดบ้าสีสวยใช่ไหม
ไม่รายละเอียดเขาดีมากนะ เขาตัดเป็นเส้นแล้วก็เป็น fade เข้าไป ไม่ได้แค่ตีเส้นอย่างเดียวเห็นไหมเส้นทึบแล้วก็ fade เข้าชมพู
โอเค
เส้นทึบ fade เข้าชมพู
เฟี้ยวไหม
ฟินฟินหนักเลยเต้นหนักวันนี้
เออ
แต่ทีนี้ก็ตื่นเต้นกับเห็นรถลุงการ์ตูนอีกหนึ่งอัน
นี่นะฮะ ราคา Adult 21 เหรียญนะครับ
700 บาท
700 บาท
What about the rooftop? Can go take picture? บอกต้องไปนะ rooftop.
ถามเขาไหม ถามเอารูปให้เขาดูป่ะ
The music video was shot here, right?
Which one?
From Jennie? You don't know? They actually shot outside from here at the corner. And then I think the rooftop, yeah.
Really?
They shot here.
That's just right outside.
Oh, that looks,
Jenny,
yeah, but that looks,
This is the rooftop, right?
I just wanna know. Yeah, that's
yeah, that's just actually a parking structure, but I don't know if we have that car. I think they brought that one in for that one.
They brought this one in?
Yeah, they probably did because that's not in our car.
That's really pricey, that one.
Yeah, that's not in our museum.
แต่เขาบอกว่า เขาน่าจะไปถามลานจอดรถที่อื่น
อ่า
เขาบอกว่าแต่คนนี้ไม่รู้เรื่องรถไง
เรา
ไปเราขึ้นไปชั้น3แล้วเดินลงมา
ชั้น 3 นะครับ
เขาบอกต้องชั้น3แล้วลงมา
โอ้อันนี้คือแบบว่าดั้งเดิมเป็นเครื่องยนต์ก็คืออยู่ข้างหลังแล้วเลี้ยวกันยังไงวะเนี่ย โยกโยก เฮ้ยโอ้โห How we roll นี่คือ เริ่มจากยุคที่ว่าเป็นล้อเกวียนนะครับทุกคนล้อเกวียนนี่ก็เหมือนจะมียางนะแต่ไม่ใช่มันเป็นเหมือนกับไม้รองแล้วก็มาเป็นแบบนี้แล้วก็มาเป็น อย่างนี้
เจอรถที่มีก้าชอบแล้ว
รถสีทอง
รถที่มีก้าชอบ
นี่ไง
รถอะไรครับ
Not like that car.
ไม่ชอบเหรอเท่นะแปลกๆดีนะเนี่ยโอ้ย
Daddy, this does look like a boat car.
เออใช่ใช่เหมือนเรือเลย
นายเหมือนเรือไหม
อันนี้เขาน่าจะขับตกน้ำได้ด้วย
เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหรถ Transformer รถ Transformer
บัมเบิลบีไง
Bumblebee Bumblebee มาดู Bumble แล้วก็อัปเกรดมาเป็นตัวนี้
บัมเบิล อันนี้ไม่
แล้วก็นี่ในหนังเรื่องภาคล่าสุด โอ้ หลายคนน่ะยังไม่เห็นรถคันนี้ครับแต่ว่าผมเป็นคนแรกที่เห็นนั่นคือรถแบทแมน
อุ๊ย
เฮ้ย
เบ๊เบ๊แบทแมน มีการรถแบทแมน
แบทแมนรถแบทแมนนี่
Wait. Batman car.
ว้าวแบทโมบิล โอ้โห
มีก้ามีก้าดูให้มีก้าเซอร์ไพรส์สิมีก้าต้องว้าวแน่ๆเลยนะ
Daddy, I me.
อะไรอะเฮ้ยโอ้โห นี่ไง มีจริงรถโปรดของลูกชายเขาจับได้เหรอ
อันนี้ OK to touch นี่ไงเขาเขียน
ฮะ
โอเค to touch อ๋อ
ไว้ว่า OK to
อะไรนะ
Can I take a photo?
Yes yes
อันนี้รถของแม็กควีนของจริงไหมอะ
ใช่
จริงไหมนะ
เขาโฆษณาว่า almost cheaper than walking เพราะรถคันนี้ขายแค่
เออ
195 ปอนด์
ในยุคนั้น
ในยุคนั้น ถ้าเทียบกับยุคนี้ก็ประมาณ 6,000 เหรียญ
คือขับเข้าไปออฟฟิศไปนั่งคุย <chuckles> อย่างงี้
อืม
เออมันก็น่ารักนะได้ไหมพี่คิดว่าพี่นั่งได้ไหม
นั่งได้
นั่งได้แต่เขาแทงหน้า
นั่งได้ เออ
ใช่
เขาน่าจะ
แล้วฟูจิแคบินอันนี้ก็
สูงใช่
อันนี้ 650 เหรียญแต่ก่อน
น่ารัก
เขาใช้คำว่า almost cheaper than walk
เอออ่ะ
ก็คือถูกกว่านี้ก็คือเดินถึง
ใช่เออ อุ๊ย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  The Mystery Machine Scooby-Doo Scooby-Doo Golden Car
I want there's so many golden. I like this one.
ไม่
I like this one.
อันนี้ Honda นะฮะ เป็น Honda ที่แบบว่า โอ้โห ล้ำจัดเลย นี่เป็น concept car
เป็น first hydrogen fuel
ไฮโดรเจน ขับเคลื่อนด้วยพลังงาน
Hydrogen
ไฮโดรเจน
Fuel Cell Technology
โอ้โห ล้ำๆทั้งนั้น นี่ไง รถแท็กซี่ที่เราเห็น
แท็กซี่ที่ขับเองเราเห็นที่
ใน L
LA เลยเราอยากจะลองมาก
มานะคน
แต่เขาบอกว่ารุ่นแรกของเขาคืออันนี้
อ๋อ นี่คือรุ่นแรก Waymo รุ่นแรก โอ้โห เซ็นเซอร์ละเอียดมาก ละเอียดแบบละเอียดจัดๆ คือจะมีเซ็นเซอร์แปะรอบคันเลย ข้างบนหลังคาท้ายซ้ายขวาหน้าหลัง มาใหม่ อันนี้คือ future ที่จะมาในปี 2027 นะฮะ ว้าว BMW นี่ที่ใช้ใน Mission Impossible หรือเปล่าเนี่ย อ้าวใช่ นี่ไง ใน Mission Impossible นี่คือคันที่อยู่ใน MV Jennie เหมือนกัน
คันนี้เหรอ
ใช่ โดโรเรนเนี่ย ไม่แต่ของเขาเป็นแบบว่า original คันนี้คือคันที่ใช้ถ่ายในหนังเลย
ถ่าย Back to the Future
นะครับ ใช่ถึง โอ้โห
เฟี้ยวนะ
เฟี้ยวมาก
อ้าวแล้วของเจนนี่เป็นสีขาวนะที่เขาถ่าย
ไม่ขาว
อ๋อ
นี่คือแบบ detail มันยุบมันยับทุกอย่างแบบตามในหนังเป๊ะ นี่รถแบทแมน มอไซค์แบทแมนกับโรบิน โคตรเท่เลย โอ้ อันนี้ไนท์ไรเดอร์ อันนี้มันโซนหนังหมดเลยนี่หว่า เฮอร์บี้ นี่ โอ้ย อันนี้รถเจมส์บอนด์ในภาคที่เป็นหิมะ ยิง missile ได้ แล้วก็นี่ รถของ Iconic Honda S2000 จริงๆอะเหมาะกับพี่กี้เหมือนกันนะ
สวย
คันเนี้ย
No จริงฉันก็ว่าใช่
นี่
โอ้
Bruce Mayer Family เดินมาถึงปุ๊บ อ้าวเนี่ยของไอไง เขาบอกก็ไม่เห็นเหรอ
ใช่
มาร์กี้ พีเตอร์สัน
ใช่
มาร์กี้ ปีเตอร์สัน
และผัวใหม่ของฉัน
แล้วผัวใหม่
ไม่ใช่ผัวใหม่
อ๋อไม่ใช่ผัวใหม่ด้วย
ฉันนี่แหละ เพราะชื่อฝรั่งฉันน่ะโรเบิร์ต
โรเบิร์ต
ไปดูรถของพวกเรากันดีกว่า รถโบราณสมัยก่อนทรงมันล้ำนะ นี่ปี 38 ดูดิ
ปี 38ฮะ
รถปี 38
โอ้โห
ถนนแต่ก่อนก็เล็กมากนึกออกใช่ปะแล้วไปฝรั่งเศสอิตาลีอังกฤษอะถนนเล็กจะตายเหมือนมีเอาไว้ให้แบบขี่ม้าอย่างเดียวอะแล้วเนี่ยยาวเท่ารถตู้ยาวเผลอๆยาวกว่ารถตู้อีกอะ
ใช่
นี่
สีดูสี โอ้โห MK3 อ่ะ
ทำไมรถสมัยก่อนมันทรงล้ำจังวะ
ใช่ไหม ทั้งหมดเนี่ยมันเขาเรียกว่าดีไซน์แบบว่าอยู่ยาวตลอดกาลนะ โอ้โห นี่ แมงกะไซถูกใจผมแล้วครับคุณผู้ชม Honda Indian น่ะ เอาละครับนี่คือโอ้โหนี่มัน ชั้นของป๊อก Mindset เลยนะฮะเนี่ย
ต้องไปสั่งทำพรมเลยป่ะ
ใช่ ใช่
แล้วก็เขียน
ใช่
mindset อย่างนี้เลย
ใช่
ใช่
หน้าเมียหน้าลูกอะไรเงี้ยต้องมี
ชอบคันไหนอ่ะ
อันเล็กๆ
โธ่ <chuckles>
มีก็เอาอันนี้แล้วก็อันนี้
โอ้โห นี่มันคนติดพนันลาสเวกัสชัดๆเลย ว้าย กูจะบ้า โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่มัน นี่มันมือหรืออะไรเนี่ยต้องมือใช่ไหม
ไม่ต้องทำสี
ไม่เคยเห็นอะไรอย่างงี้มาก่อน
แล้วอย่างเงี้ยแม่งเวลาโดนแดด
โอ้โห แสบตาแน่นอนโอ้โหนี่มันแก๊งพี่ป๊อก อยากได้เหรอคะ <chuckles>
ลูกอยากได้เข้าใจไหมพ่อ
เออ
เที่ยวพี่เกี้ยวมีก็ไม่รู้เอาไหนดีอ่ะสีทองเหรอดิ
แอบมาดุ่มๆอยู่เงียบๆคนเดียว นี่ครับ ผู้ชายที่ยัง move on ไม่ได้
โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ขอคลิปกล้องไว้หนึ่งนะครับ Hello นี่คุณเลือกชุดกันยังครับ ไหนไหนใครเลือกชุด
เขาไม่ได้เลือกชุดแค่วันนี้นะเขาเลือกชุดของพรุ่งนี้ไปด้วยเซ็ตเป็นจริงเป็นจัง โอ้โหผ้าหอมมากยังหอมอยู่เลย
ทำไมหอมไหม ไหนหอม โอ้ยหอมจริงด้วยอะ
ไม่ได้หอมแค่ของเด็กๆนะแต่ว่าของดิฉันก็หอมเหมือนกันนะคะคุณพี่
อันนี้คือพูดถึงอะไรอะครับ
พูดถึงเสื้อ
อ๋อ พูดถึงเสื้อ เฮ้ยแต่เสื้อของเราอะหอมจริง บ้านเราเนี่ยนะคะ กลิ่นเดียวกันเลยนะคะ
โอ้โห
ใช้ดีนี่ซักเหรอคะ โอ้ ไม่น่าละเลยหอมพ่อหนุ่มดีดมากเลย
เราแต่งตัวให้เสร็จแล้วเราจะได้ไปลุยข้างนอกกันวันนี้
โอเค
กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า
โอเค ไป ที่ไม่หมดเลยอะลูก
ก็ยัง energy ไม่หมด แต่นี่โอ้โห ขนาดแบบว่าออกไปทั้งวันก็ยังกลิ่นดีอยู่เสื้อผ้ายังหอมอยู่นะจ๊ะ แต่จะบอกว่าเราอะมาหลายวันแล้ว เราซักเสื้อผ้ากันหน่อยไหมเพราะหม่ามีก็มีที่ไปฟิตเนสแล้วก็ยังไม่ได้ซักเหมือนกัน
เอ้ยยังไม่เอาไปซักข้างในอ่ะ
โอ๊ยคุณตามดิฉันมาตรงนี้ค่ะ
โอ้โห
เราเตรียมมาจากที่เมืองไทยเลย นี่เลยดีนี่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสุดเข้มข้น Clean and Fresh ไหนมีคนไหนจะช่วยซักผ้าบ้างคะ อ๋อ
Not me.
รู้เลยว่าคนไหนลูกหญิงคนไหนลูกชาย ลูกชายบอก not me
โอ้โห ถ้ามีดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้น Clean and Fresh เนี่ย บอกเลยว่าจะคราบหนักแค่ไหนก็สะอาดใหม่แน่นอนเลยนะครับ
เดี๋ยวเราแยกผ้าสีแล้วก็ผ้าขาวสักหน่อยเนาะ
นี่ของ ผมสีขาวหมดเลย
เกิดสีตกขึ้นมาเนี่ยจะแย่เอานะจ๊ะ
สีขาวต้องอยู่กับสีขาว
ต่อไปนะคะเราก็ใส่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าดีนี่
บีบให้ไหมผมบีบให้ไหมโอเค
Clean and Fresh นะจ๊ะ มีน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิก เราจะแยกช่องอย่าผสมกันนะ เพิ่มความนุ่มแล้วก็หอมให้กับผ้าของเรา
ทุกคนอย่าพลาดนะ ไปซื้อผลิตภัณฑ์ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้น Clean and Fresh ติดบ้านไว้นะครับผม เขาตอบโจทย์เรื่องการดูแลเสื้อผ้าของทุกคนในบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นผู้อาวุโสทุกคน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะจ๊ะที่บ้านเราเลยต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของดีนี่เท่านั้น เพราะว่าเขามี Duo Active Enzyme ตัวนี้เนี่ยจะช่วยกระจัดคราบฝังลึกไม่ว่าจะเป็นพวกคราบช็อกโกแลตคราบสีคราบอาหารคราบน้ำมันไม่ว่าจะคราบหนักแค่ไหนเนี่ยผ้าสะอาดแน่นอน
นอกจากความสะอาดแล้วเนี่ยนะทุกคน เรื่องของกลิ่นหอมติดทนนานมาก ไม่ต้องใส่น้ำหอมเลยอะ
เราสามารถซักทั้งผ้าเด็กและผ้าผู้ใหญ่พร้อมกันไปเลยทีเดียวประหยัดเวลามากเลยไม่ต้องไปแยกกันซัก
เราปล่อยให้ดีนี่ซักผ้าสูตรเข้มข้น Clean and Fresh เนี่ยเขาดูแลไปเลย
ทุกคนก็อย่าลืมนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราไปซื้อมาใช้ดูนะจ๊ะผลิตภัณฑ์ซักผ้าและปรับผ้านุ่มของดีนี่นะคะรับรองว่าติดใจแน่นอนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆกัน
เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดูเด็กๆเล่นกับหมาก่อนเพราะว่าหมาเนี่ยตัวใหญ่มากเลย2ตัวทุกคน
เลอะไม่พอไปต่อ
เจอกันนะ